สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงงูใหญ่นะครับ ชนสาเทวดาผู้ชายนะครับผมพุธนั้นแบ่งออกเป็นกลางวันและกลางคืนนะครับพุธกลางวันนั้นสร้างขึ้นจากช้าง สิบเจ็ด เชือก พุธกลางคืนนั้นสร้างขึ้นจากหัวผีขโมดทั้ง สิบสอง หัวนะครับนิสัยก็จะต่างกันนะพุธกลางวันเป็นนะครับ ช่างคิดช่างเจรจานะครับชอบใช้สมองนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีวาทศิลป์ได้ดีการค้าขายดีครับพุธกลางคืนลักษณะจะเป็นคนที่นะครับเป็นคนตัวใหญ่เสียงดังนะครับบางครั้งก็เป็นคนใจนักเลงโผงผางนะครับ โอเคนะฮะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันแล้วก็นะครับ เลขนำโชคสีมงคลนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับผม และทุกๆแพลตฟอร์มช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับนะผ่านการโทรพูดคุยกันนะครับนะมีค่าใช้จ่ายที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถามได้ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับผมใครสนใจสามารถโอนเงินผ่านทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมอยู่ได้เลยนะครับผมสีนำโชคนะครับวันนี้ดึงดูดโชคลาภก็จะเป็นสีแดงนะครับการเงินเนาะสีที่ดึงดูดความรักวันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับสีที่ให้การอุปถัมภ์นะครับแล้วก็หนุนดวงก็จะเป็นสี เหลืองอ่อนและสีฟ้าสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีชมพูนะครับเลขนำโชคของวันนี้นะครับได้แก่เลขสี่เลขสองเลขหกเลขห้าเลขแปดและเลขเก้านะครับผม อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะใครที่รับชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมอาสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครที่ชมจนจบนะครับและกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะฮะขอให้ ทำอะไรวันนี้ก็จะขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับผมจากพลังแห่งครูบาอาจารย์ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่โอ้โหหนึ่งถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้น happy นะครับวันนี้งานจะประสบความสำเร็จจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เงินดีเลยนะครับนะมักจะได้โชคลาภหรือว่าการค้าการขายเนี่ยจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงบำรุงร่างกายเดินกันด้วยออกกำลังกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาหานะครับจะมีคนมาขายขนมจีบให้กับคุณนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรและพระปางถวายเนตรนะครับนะแล้วก็ไปทำบุญถวายสังฆทานน้ำฉันน้ำใช้ก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะวันนี้กิจการงานของคุณนะครับอะไรที่มีการเริ่มต้นใหม่ๆถือว่าดีมากๆเลยวันนี้จะได้รับโอกาสมีความตื่นเต้นในการทำงานนะครับวันนี้งานจะประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะ อาจจะมีเงินใช้เงินจ่ายคล่องมือนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ออกกำลังกายมัน ดูแลร่างกายกันด้วยให้เฟรชอยู่ตลอดเวลานะครับ ความรักคนโสดวันนี้นะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะฮะมักจะมีคนเข้ามาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้ความรัก happy นะครับนะและมักจะได้อะไรจากแฟนและคนรักของคุณอยู่เรื่อยๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรและพระปางห้ามญาตินะครับเพื่อดึงดูดความสำเร็จอย่าลืมถวายพวกสังฆทานอันมีน้ำมีนมด้วยนะครับก็จะดีเลยนะท่านที่เกิดในวันอังคารครับผม ได้ไพ่นะ อ่านี่ The Sun นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะฮะจะได้รับความสำเร็จงานโดดเด่นหรืองานดีมากนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะครับอ่าเขาบอกว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับจะได้โอกาสใหญ่ๆใหม่ๆเข้ามาในเรื่องการเงินครับสุขภาพนะวันนี้ต้องออกกำลังกายขยับเขยื้อนร่างกายด้วยนะครับก็จะดีเลย ความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะ คุณเองนั้นนะฮะมักจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับนะอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาต้องค่อยๆทำความเข้าใจกันทำความรู้จักกันนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับก็จะคลี่คลายนะความรัก happy มีความสุข วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้และไหว้พระปางไสยญาตินะครับคือปางนอนเนาะนะฮะเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่นะฮะหนึ่งไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับนะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานถ้าคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะจะมีการเงินดีๆเข้ามาหลั่งไหลเข้ามายินดีด้วยนะครับสุขภาพของคุณวันนี้ดีเยี่ยมเลยนะครับบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้จะมีคนที่เข้ามาชอบเข้ามาแอบรักคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังแล้วก็พัฒนาไปได้อีกนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออย่างเช่นพระพิฆเนศอย่างเงี้ยนะฮะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแล้วก็พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าอะไรเพื่อเสริมดวงนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้รับนะความสำเร็จนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้มีคนช่วยการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะได้รับเงินทองนะครับที่นะผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับนะทำให้เงินทองคุณนั้นเข้ามาดีขึ้นนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะบำรุงร่างกายกันหน่อยนะคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับฝืนไข้เนาะ ความรักคนโสดนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้นนะฮะถือว่า happy นะครับแล้วก็นะ ใครที่มีปัญหาขัดแย้งกันก็จะมีคนมาเคลียร์ให้นะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะฮะ พระปางสมาธินะครับ อย่าลืมจัดหิ้งพระให้สะอาดด้วยเนาะถวายน้ำพระด้วยก็จะเป็นการเสริมดวงได้เป็นอย่างดี ทั้งที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผม ได้ไพ่นะฮะ อ่า The Judgment วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ อาจจะมีปัญหาติดติดขัดขัดนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนี้จะมีเงินเข้ามาพอสมควรแต่ว่านะครับ ต้องวางแผนในการใช้จ่ายดีๆนะ สุขภาพนะครับ วันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆที่จะเข้ามานะครับ ความรักคนโสดนะครับ ในวันนี้นะความรักมักจะมีปัญหายังไม่สมหวังนะครับ คนที่มีคู่นะครับ ก็ให้ระวังการมีปากมีเสียงกันเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับ นะวันนี้ขอพรขอโชคลาภอยากให้ทุกอย่างราบรื่นต้องไหว้พระปางรำพึงนะครับ แล้วก็ทำบุญทำสังฆทานกันด้วยก็จะดีเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับผม โอ้โห ได้ไพ่ The Star นะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ งานของคุณกำลังเริ่มมานะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ จะมีเงินเข้ามานะฮะแต่ว่านะถ้าไม่ระวังในการใช้จ่ายก็จะหมดนะครับ สุขภาพนะวันนี้ให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ ความรักคนโสดวันนี้นะฮะยังไม่สมหวังนะฮะต้องพยายามสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ คนที่มีคู่ในช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากสิ่งที่คุณนั้นนะคิดเยอะคิดมากไปเองนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับ แล้วก็นะไปปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะนะครับ เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาปลดปล่อยโชคร้ายออกไปนะครับ วันนี้นะครับอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ใครที่กดไลค์กดใจกดแชร์ขอให้ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณปรารถนาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ